สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูพี่ปิ่มนะคะ วันนี้ครูพี่ปิ่มก็จะมาสอนสร้างสื่อการสอนเกมเปิดแผ่นป้ายโดยใช้โปรแกรม PowerPoint นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าวิธีการสร้างสื่อการสอนเกมเปิดแผ่นป้ายโดยใช้โปรแกรม PowerPoint นั้น สร้างยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราคลิกไปที่หน้าว่างเปล่าที่เราได้เตรียมไว้ก่อนนะคะ เมื่อเราได้หน้าว่างเปล่าแล้วนะคะ หลังจากนี้เราก็จะสร้างรูปร่างที่เป็นปุ่มเฉลยก่อนนะคะ ให้เราไปที่แทรกนะคะ แล้วก็เลือกที่รูปร่าง แล้วก็เลือกสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แล้วก็วาดเข้ามาตรงจุดที่เราต้องการจะทำวางตรงปุ่มเฉลยได้เลยนะคะ ให้เราพิมพ์คำว่าเฉลยได้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ค่ะ รูปร่างนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนสีพื้นหลังให้มันได้นะคะ เราก็เลือกสีพื้นหลังให้กับรูปร่างนี้เลยนะคะ แล้วหลังจากนี้นะคะ เราจะแทรกรูปภาพที่เราจะนำมาเป็นโจทย์ ในการสร้างเกมเปิดแผ่นป้ายนี้นะคะ ให้เราคลิกไปที่แทรก แล้วก็รูปภาพนะคะ แล้วก็อุปกรณ์นี้นะคะ รูปภาพนี้จะเป็นรูปภาพที่เราทำการดาวน์โหลดไว้แล้วนะคะ ให้เราเลือกเลยค่ะ แล้วก็คลิก แล้วก็แทรก ค่ะ เมื่อเราแทรกรูปภาพมาแล้วนะคะ ถ้ารูปภาพของเรามีขนาดใหญ่ เราก็สามารถย่อให้มันเล็กลงตามขนาดที่เราต้องการได้เลยนะคะ แล้วทีนี้เราจะสร้างรูปร่างขึ้นมาปิดนะคะ ให้เราไปที่แทรก แล้วก็เลือกรูปร่างเหมือนเดิมนะคะ เลือกสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แล้วก็วาดเข้ามาแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็พิมพ์หมายเลขหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราจะสร้าง action หรือว่าการกระทำให้กับรูปร่างนี้ โดยกดไปที่ภาพเคลื่อนไหวก่อนนะคะ เมื่อเราคลิกที่ภาพเคลื่อนไหวแล้วนะคะ เราก็กดบนหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวนะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่ action แบบออกให้กับรูปร่างนี้นะคะ โดยคุณพี่ผิมจะเลือกแบบลอยออกนะคะ ทีนี้มันจะมีเครื่องมือตัวหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่า trigger นะคะ ให้เราไปเลือกที่ trigger เลยนะคะ กด trigger แล้วก็เมื่อคลิกนะคะ ให้เราเลือกที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าอันที่สี่นะคะ แล้วทีนี้เราจะทำยังไงให้มันรวดเร็วนะคะ เราก็จะทำการคัดลอกโดยกดที่รูปร่างที่เราสร้างมานะคะ แล้วก็กด Control ค้างไว้ค่ะ สังเกตว่ามันจะมี pointer นะคะ มันจะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกกับลูกศรนะคะ เราก็สามารถย้ายตำแหน่งที่ต้องการได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วทีนี้เราจะมากดอีกสามอันที่เหลือนะคะ โดยที่เรากด Control ค้างไว้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็คลิกอีกสามอันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กด Control ค้างไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อทำการคัดลอกเหมือนเดิม ทำให้ครบนะคะ เพื่อปิดบังรูปภาพแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ อ่ะ แล้วทีนี้เราจะสังเกตว่ามันจะมี trigger นะคะ พร้อมกับ action มาให้เราเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องสร้างใหม่นะคะ เราเพียงแค่เปลี่ยนตัวเลขให้มันครบตามจำนวนแผ่นป้ายนะคะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนตัวเลขกันก่อนนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ค่ะ เมื่อเราใส่ตัวเลขครบแล้วนะคะ เรามาลองเล่นกันก่อนนะคะ หมายเลขสิบ หมายเลขเจ็ด หมายเลขหนึ่ง อ่า เราก็ได้แบบนี้แล้วค่ะ แล้วทีนี้นะคะ เรายังไม่ได้ใส่การกระทำให้กับปุ่มเฉลยนะคะ เราต้องกดเลือกแผ่นป้ายทุกแผ่นนะคะ โดยกดคลิกที่แผ่นป้ายแผ่นใดแผ่นหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วกด Control ค้างไว้นะคะ อย่าเพิ่งปล่อย เราคลิกเลือกแบบ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเอาใหม่นะคะ นี่นะคะ คลิกแบบนี้ นี้ แบบนี้ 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 แบบนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วนักเรียนจะเห็นว่ามันจะมีกรอบเส้นแข็งขึ้นรอบทั้งหมด สิบหก อันเลยนะคะ เราก็จะกดไปที่เพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะคะ แล้ว แล้วเราก็เลือกนะคะว่าจะให้เกิดการกระทำแบบไหนนะคะ แต่ครูพี่ปิ๋มก็จะเลือกให้เกิดแบบย่อหรือขยายนั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาเลือก trigger อีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยคลิกไปที่ trigger เมื่อคลิก สี่เหลี่ยมแผ่นป้ายที่หนึ่งนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันก่อนว่าได้หรือเปล่า แผ่นป้ายที่หก สิบเอ็ด เก้า เฉลย นี่ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูพี่ปิ๋มก็ขอจบการสร้างสื่อการสอนเกมเปิดแผ่นป้ายโดยโปรแกรม PowerPoint ไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคราวหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย